สวัสดีครับ ผมราชาจากร้านตัดสูทสากล Monte Carlo Tailors นะครับ วันนี้เรื่องสำคัญมาก ผมอยากจะมาบอกถึงที่หลายลูกค้ามีข้อกังวลใจนี้อยู่ ก็คือก่อนเขาตัดสูทเนี่ยเขาก็จะไป search บนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมว่าเขาอ่ะจะไว้วางใจร้านไหนได้ที่จะตัดสูทเขาแล้วมันออกมาสวย มันออกมาเข้าทรง มันออกมาทำให้เขาดูดี แล้วมันออกมาทำให้เขามีหน้าตาทางสังคม แล้วตอนนี้ทำไมสิ่งนี้สำคัญล่ะครับ ลองพิจารณานะว่าคุณจะไปงานแต่งงานของลูกชายของเพื่อนคุณ คุณมีหน้าตาทางสังคม คุณมีฐานะ และคุณกำลังจะไปงานแต่งงานของลูกชายเพื่อนคุณใช่ไหมแล้วคุณไปตัดสูทมาที่ร้านหนึ่งแล้วมันไม่โอเคอ่ะมันไม่เข้าทรง มันออกมาไม่สวยงาม แล้วมันทำให้คุณแบบดูเป็นลุงอะไรอย่างนั้นแบบ ขอลองจินตนาการไปตรงนั้นดูนะ แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ ลองพิจารณานะ เดี๋ยวผมจะเอาเก้าอี้ออกก่อนแล้วในระหว่างนี้คุณลองพิจารณาดู เป็นยังไงครับ แล้วคุณก็ไปในงานวันนั้น แล้วเพื่อนๆคุณก็ทักว่าเอ๊ะทำไมสูทคนนี้มันดูออฟวะใช่ไหม ลองพิจารณาว่า ถ้าสูทคุณไม่โอเคเนี่ย มันจะกระทบ ศักดิ์ศรีทางสังคมคุณยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมยกเคสตัวอย่างเลยนะว่ามันทำไมสำคัญจริงๆ ก็คือมีลูกค้าก็คืออันนี้เรื่องจริงเลยนะ มีลูกค้าแบบมีนักกีฬาโอลิมปิกไทยอ่ะหลายท่านต้องบินไปเวียดนาม แล้วเขาไปตัดสูทมาจากร้านหนึ่ง แล้วร้านก็สูทออกมาแบบไม่โอเคเลยแหละ แล้วกลุ่มนี้ประมาณเกือบ10 คนเนี่ย แล้วเขาก็ร้องขอให้ร้านแก้แล้วร้านก็บอกไม่ตรงไม่ได้ไม่ทันมันไม่ทันแล้วแหละ คุณต้องบิน ใช่ไหมแล้วคิดพิจารณาว่าเขาอ่ะกำลังเป็นตัวแทนของประเทศ แล้วเขาจะใส่สูทที่ดูไม่ดีสำหรับตัวเขาเลย ร้านผมก็รับมาแล้วก็ได้แก้งานให้กับเขา แล้วเขาก็ได้ใช้งาน เดินชุดสูทนั้นอ่ะในรอบสนามกีฬาได้อย่างสง่างาม หรือถ้ามันเป็นใกล้ตัวคุณเองล่ะ คุณต้องไปงานแต่งงานเพื่อน แล้วสูทคุณเองมันออกมาไม่ดี แล้วคุณต้องไปยืนข้างเพื่อนคุณ แล้วถ่ายรูป มันจะเป็นยังไงล่ะครับ นั่นคือทำไมเรื่องนี้สำคัญมากว่าเราจะเช็คได้ยังไง ว่าร้านตัดสูทตัดร้านนั้นอ่ะ น่าไว้วางใจ ผมให้เช็ควิธีง่ายๆเลยครับ แล้วก็วิธีนี้คุณใช้ได้ในธุรกิจอื่นด้วยนะ ก็คือลองพิจารณาดูว่าเจ้าของร้านตัดสูทนั้นอ่ะ เอาหน้าตาตัวเองเป็นประกันอยู่หรือเปล่า ทำไมผมพูดอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเขากล้า ออกมาไลฟ์กล้าออกมาให้ความรู้ กล้าออกมาให้ทักษะเชิงธุรกิจนั้นอย่างเช่นเชิงตัดสูท ก็แปลว่าเขากล้ายืนให้กับงานของเขาฝีมืองานเขา เพราะไม่งั้นเขาก็จะไม่กล้าทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ลองมองจากอีกมุมมองหนึ่งดูนะ มันอาจจะทำให้คุณเข้าถึงเรื่องนี้มากขึ้น ถ้าร้านตัดสูทนั้นร้องขอให้ ลูกค้าเขาทำ testimonial ให้หรือว่าให้ทำรีวิวให้ แต่ตัวเขาเองไม่กล้าออกมา แล้วเราในฐานะเป็นลูกค้า เราจะมีความไว้วางใจขนาดไหนที่จะทำรีวิวหรือ testimonial ให้กับร้านนั้น เห็นไหมครับว่ามันมีอะไรที่ว่ามันไม่สอดคล้องอยู่ so อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยว่า ถ้าคุณจะหาร้านตัดสูทครั้งหน้า ลองมองหาหรือธุรกิจไหนก็ช่าง ลองมองหาร้านที่เจ้าของกล้าออกมาไลฟ์ก็ออกมาทำวิดีโอ ก็กล้าออกมาให้ความรู้ เพราะเขากำลังยืนให้กับงานชิ้นงานของเขาอยู่ หวังว่าวันนี้คุณจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็หวังว่าคุณจะได้คุณค่าที่เอาไปใช้ต่อ เพื่อที่จะใช้สำหรับการสร้างสูทสั่งตัดสวยๆของคุณในครั้งหน้า สวัสดีครับ